สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษข้าวต้มมัดแบบโบราณ จังหวัดศรีสะเกษเป็นเขตชายแดนที่ติดกับประเทศเขมร เมื่อสมัยสงครามล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดง ชาวจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ห่อข้าวต้มมัดแบบโบราณแบบนี้นะคะนำไปแจกจ่ายให้กับเขมรที่อพยพมาอยู่ในชายแดนจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้เขมรได้ลุกล้ำที่นะคะทำให้จังหวัดศรีสะเกษและชายแดนทั้งหมด 7 จังหวัดได้รับความเดือดร้อน ตอนนี้เขมรก็ถือว่า เป็นประเทศที่ไม่นึกถึงบุญคุณประเทศไทย ขอบคุณมากค่ะ